Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn อ้สามขาขาขนาดสามขาขาขนาดตอนโอ้ตกค่ายนั่นตอ้นกันลูกไม่คุ้มจิ้มปลาดิทีอะไรด้วกยอะไรดังหนั้นโซ่เสี่ยววันที่นี่ได้วะพี่ฮัลโหลทีแม่พี่จ้ะ ได้อีแม็กซ์ขึ้นไปดอดคนน่ะใส่มากวานื่มกดซะเนาะโอ้ยด่มกดมว่านะโหใครอยู่กดเยอะยอดล้ะ ่องของแกนนี่เีเไายนะทีเดียวแล้วก็ไ่คลาย บ้านเงินใส่หนุ่มดปัจจัยใส่ที่หลังบุญต้องมาก่อนบุญต้องมาก่อนปัจจัยเงินปัจจัยใส่ที่หลังเงินต้องมาก่อนบุญต้องมาก่อนเดือมตามต้องแหงเลยเอ๊ะ การทำบุญไม่ใช่ว่าไม่มีตังก็ทำบุญไม่ได้ไม่มีตังก็ทำบุญได้เหมือนกันนะโยมอายุอยหนูสุขังเอาุงชงไปที่เกาะ อคำพกองพี่ไม่มีหรอกคำคมนี่จะาสวงให้ใส่ก็โอค้คือแน่นหอบเจ็ะ เขาเขาสื่อสมบาทเนวเขาสื่อสามบาทเงนงเงินเนี่ยแ่วาคนมีคนมาหายร้กัเขาหายต่อหายต่อเหรอว่าเขาสื่อไปสามบาทเนี่ยโอ้ยเขามาอันนั้นนี่ซื้อมราบูซาเห็นเลยเป็นจ้กขครองตักรบูซาตีสามพันกิบ บางคนนะเข้ามาวัดไม่มีเงินก็นไม่กล้าเข้าบุญมันไม่อยู่ที่ว่าเงินน้โยมไม่อยู่ที่ว่าปัจจัยอย่างเดียวไม่มีปัจจัยเราก็ทําบุญได้ I'm crazy no. Oh. You put up. Oh.